ช้างศึกเตรียมวางธนวัฒน์คู่ชนาธิปปั้นเกมลุกนัดเจอเมียนมาธีราทรบุญมาทันพร้อมประจำการแบ็กซ้ายโจนาธานเข็มดีจะได้ลงสนามหรือไม่เวียดนามเจองานหนักในชิงแชมป์อาเซียนกัมพูชามาเลเซียและอินโดนีเซียไม่ธรรมดาจริงๆ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาคุยจัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยที่จะลงเล่นเกมที่ 2 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนด้วยการพบกับทีมชาติเมียนมาในวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับในวันนี้มาลองเดาใจมาโน่โพกิ้งลองจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงทัพช้างศึกเจอกับเมียนมากันหน่อยต้องบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างมากนะครับชนาธิปธนวัฒน์ธีราทรพร้อมและโจนาธานเข็มดีจะได้ลงหรือเปล่าคลิปนี้มาคุยกันเพราะมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับรวมไปถึงมีเรื่องของทีมชาติเวียดนามเจองานหนักมากๆในชิงแชมป์อาเซียนเพราะคู่ต่อสู้ในสายเนี่ยแข็งโป๊กจริงๆนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับคลิปนี้ไปคุยแบบจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ในวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับเจอกับทีมชาติเมียนมาถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 HD เกมนี้สำคัญสำหรับทัพช้างศึกภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งเป็นอย่างมากต้องเอาชนะเพื่อเก็บ 3 แต้มให้ได้เพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับเพราะว่าโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยเจองานที่ยากขึ้นเดี๋ยวเจอทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็เจอทั้งสิงคโปร์นะครับแล้วก็ความพร้อมของทีมชาติไทยก่อนเจอทีมชาติเมียนมาเนี่ยถือว่าพร้อมสุดๆนะครับนักเตะอย่างพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันพี่เจชนาธิปสงกระสินแล้วก็น้องกันธนวัฒน์เนี่ยฟิตพร้อมลงสนามแน่นอนนะครับบวกกับนักเตะคนอื่นๆก็พร้อมมากมีให้มาโน่โพกิ้งได้เลือกใช้งานแบบเต็มที่แต่อาจจะต้องลุ้นในลายของโจนาธานเข็มดีนะครับกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากสโมสร OBO เดนเซ่นะครับอย่างที่ทราบว่าโจนาธานจากการฝึกซ้อมเมื่อวานเนี่ยอยู่ดีๆเจ้าตัวนะครับต้องไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายคนอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรนะครับซึ่งโจนาธานเข็มดีเนี่ยเขาไม่ได้บาดเจ็บจากการฝึกซ้อมจากการโดนปะทะนะครับแต่เขามีอาการปวดท้องขึ้นมาทำให้ต้องไปที่โรงพยาบาลและล่าสุดเนี่ยโจนาธานเข็มดีก็หายและกลับเข้าแคมป์ ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังต้องใช้เวลาพักฟื้นซึ่งคาดว่าโจนาธานเข็มดีอาจจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเจอกับเมียนมานะครับเพราะว่ามาโน่โพกิ้งอาจจะต้องใช้นักเตะชุดที่ดีที่สุดและมีร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นแฟนคลับโจนาธานเข็มดีอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเกี่ยวกับการออกสตาร์ทตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะขณะที่ผมคิดว่าในเกมกับเมียนมาเนี่ยเราจะได้เห็นทีมชาติไทย และมาโน่โพกิ้งเปิดเกมลุกมากขึ้นระบบการเล่นจะเน้นเกมลุกมากขึ้นแล้วก็เล่นฟุตบอลที่ไวขึ้นนะครับจากภาพการฝึกซ้อมเห็นได้ชัดมาโน่โพกิ้งติวเข้มธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรพี่เจชนาธิปสงกระสินเพราะฉะนั้นจะเด่นคู่นี้ลงเล่นพร้อมกันโอกาสสูงอย่างมากเลยนะครับเช่นเดียวกับพี่อุ้มธีราทรก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวไปลองคาดการณ์กันหน่อย 11 ผู้เล่นตัวจริงนัดเจอทีมชาติเมียนมาจะมีใครลงสนามบ้างในสายตาของผมและย้ำนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับบอกเลยว่าผมจะเน้นเกมลุกเป็นหลักเลยนะครับผู้รักษาประตูยังไงก็ต้องใช้เป็นฉัตรชัยบุตรพรหมเหมือนเดิมนะครับเพราะเขาได้รับความไว้วางใจให้เป็นมือหนึ่งของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับออกบอลกับเท้าได้ออกมาตัดบอลได้แล้วก็มีการสั่งการเพื่อร่วมทีมที่ดีนะครับผมว่ายังไงต้องใช้ฉัตรชัยบุตรพรหมในเกมเจอกับทีมชาติเมียนมาคู่เซนเตอร์เนี่ยมานูเอลทอมเบียยืนละ1คน ส่วนอีก1คนเมื่อโจนาธานอาจจะไม่พร้อมถ้าพร้อมก็มีสิทธิ์เป็นตัวจริงแต่ถ้าเกิดโจนาธานไม่พร้อมผมคิดว่าในใจของมาโน่โพกิ้งจะใช้กฤษดากาแมนเอามาเล่นในส่วนของเซนเตอร์ฮาฟอีก1เกมนะครับคือเกมกับเมียนมาเนี่ยผู้เล่นเมียนมาไม่ได้รูปร่างสูงใหญ่อะไรขนาดนั้นถ้าการใช้เอเลียสดอเลาะหรือปวีที่รูปร่างสูงใหญ่เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการประกบตัวผู้เล่นเมียนมาที่มีความคล่องตัวเพราะฉะนั้นใช้กฤษดากาแมนที่ผมว่าสามารถเอาอยู่ตัดเกมได้แล้วก็มีจังหวะการอ่านบอลที่ดีนะครับผมว่าน่าจะเป็นกฤษดากาแมนเมื่อโจนาธานเข็มดีไม่พร้อมก็จะเป็นคู่เซนเตอร์เดิมนัดที่เอาชนะติมอร์เลสเตนะครับแบ็กซ้ายพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันประจำการแน่นอนนะครับบอกเลยว่าได้พี่อุ้มมาเนี่ยจะทำให้มิติเกมลุกดูดีขึ้นแล้วก็การเล่นเกมรับแน่นขึ้นและจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่าเจอพี่อุ้มธีราทรเนี่ยอาจจะเหนื่อยเลยนะครับเพราะตอนนี้ฝีเท้าของพี่อุ้มคือระดับท็อปของเอเชียเป็นที่เรียบร้อยผมคิดว่ามาโน่คงไม่เอาทิสตองโดไปยืนแล้วนะครับใช้พี่อุ้มธีราทรเนี่ยแหละเป็นหลักเลยนะครับก็เรียกได้ว่าพี่อุ้มเองก็พร้อมสุดๆที่จะช่วยทีมชาติไทยและสภาพร่างกายไม่ต้องห่วงนะครับฟิต 100% วิ่งได้เป็น 10-20 กิโลครับตอนนี้ขณะที่แบ็คขวาต้องใช้นฤบดินทร์นะครับเพราะว่านฤบดินทร์ฟอร์มดีมากในตอนนี้และเกมล่าสุดก็เป็น Man of the Match ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ต้องเป็นนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมจากบุรีรัมย์น่าจะยืนเป็นแบ็คขวาตัวจริงทัพช้างศึกต่อเนื่องนะครับ ตรงกลางเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกฤษดากาแมนแต่พอโจนาธานอาจจะไม่พร้อมกฤษดาต้องไปยืนเซนเตอร์เนี่ยผมคิดว่า กองกลางเนี่ยน่าจะใช้เป็นสารัชอยู่เย็นนะสำหรับพี่ตังคือผมมองว่ามาโน่โพกิ้งค่อนข้างชื่นชอบในฝีเท้าของพี่ตังและวางพี่ตังเนี่ยเป็นกองกลางตัวหลักของทีมชาติไทยผมว่าพี่ตังจะได้รับบทบาทคือเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮบอลเลยก็คือลงมาล้วงบอลต่ำและจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมไปเล่นเกมลุกแล้วก็คอยตัดเกมนะครับซึ่ง job ของพี่ตังเนี่ยจะแตกต่างกับนัดที่เจอกับติมอร์เลสเตนะครับส่วนกองกลางอีกหนึ่งคนที่คู่กับพี่ตังที่เป็นแบบ box to box แล้วคอย วิ่งเคลื่อนที่หาช่องแล้วก็จ่ายบอลไปให้เกมรุกผมต้องเชียร์น้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับผมว่าถึงเวลาที่ธนวัฒน์ต้องได้ลงเป็นตัวจริงแล้วล่ะพอได้มีเวลาฝึกซ้อมเยอะและภาพการฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็เรียกได้อยู่กับชนาธิปตลอดได้มีการพูดคุยและมาโน่โพกิ้งก็ติวเข้มธนวัฒน์มาตลอดเพราะฉะนั้นผมว่าธนวัฒน์ต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วครับมันถึงเวลาและฝีเท้าของน้องเขาก็เห็นว่าลงมาเนี่ยมันสร้างความแตกต่างได้เป็นอย่างดีนะครับผมว่าต้องใช้และสำหรับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรต้องลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ในมุมมองของผมนะผมว่าฝีเท้าเขาได้และอีกอย่างผมอยากเห็นธนวัฒน์ประสานงานกับพี่เจชนาธิปนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกแน่นอนพี่เจชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยชุดนี้ยืนหนึ่งนะครับคอยปั้นเกมให้กับบรรดาแนวรุกทีมชาติไทยแบบเต็มที่นะครับผมก็ว่าพี่เจชนาธิปจะโชว์ฟอร์มโดดเด่นแน่นอนในเกมที่เจอกับเมียนมาสภาพร่างกายพร้อมความมั่นใจมีและลองคิดภาพนะครับพี่เจชนาธิปประสานงานกับน้องกันธนวัฒน์1คนเป็น box to box คอยที่จะล้วงบอล แล้วก็ จ่ายบอลข้างหน้าพี่เจชนาธิปได้มีความคิดสร้างสรรค์คอยทำเกมแบบเต็มที่คือต้องบอกก่อนว่าธนวัฒน์เนี่ยตำแหน่งเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเขาจะเป็นตำแหน่งแบบพวกลูก้าโมดริชอะไรประมาณนี้กองกลางประเภท CM อ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าเขาเคลื่อนที่ได้เขาจ่ายบอลได้ดีให้พี่เจชนาธิปมีอิสระในการเล่นเกมรุกเต็มที่ไปเลยนะครับและพี่ตังก็เป็น CDM คือเป็นตัวตัดแล้วก็คอยโฮบอลต่างๆก็น่าจะลงตัวนะครับสำหรับทัพช้างศึกชุดนี้คือถ้าเกิดไม่ใช้พี่ตังในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับผมคิดว่ามาโน่อาจจะเป็นทางฝั่งของพิธิวัฒน์แต่ผมว่าเขาน่าจะไว้ใจพี่ตังมากกว่านะครับขณะที่แนวรุกกันหน่อย ปีกซ้ายเนี่ย ผมว่าสำหรับผมนะต้องเชียร์ให้สุประโชคสารชาติมาเล่นตำแหน่งนี้นะครับนี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดของสุประโชคในการเล่นฟุตบอลนะครับคือเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยสุประโชคมักจะ drop ลงไปแต่เขาเนี่ยมักจะถูกโค้ชจับไปยืนเป็นปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งไม่ใช่สไตล์ที่ถนัดของสุประโชค สุประโชค signature เขาคือปีกซ้ายลากตัดในมายิงหรือทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมและอย่างคนที่จะเล่นร่วมกับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน sense ฟุตบอลหรือจังหวะการเคลื่อนที่ต้องได้ผมว่าสุประโชคเหมาะที่จะเล่นกับพี่อุ้มในตำแหน่งปีกซ้ายเพื่อประสานงานกับแบ็กซ้ายผมเชื่อสุประโชคเล่นปีกซ้ายนะครับปีกขวาเนี่ย อันดับหนึ่งที่ผมเชียร์คือศิวกรเตตระกูลไม่รู้ว่าฟิตหรือยังถ้าฟิตผมว่าศิวกรเตตระกูลอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือไม่ก็พิชาอุทาแต่ผมว่าพิชาอุทาอาจจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอาจจะเป็นสำรองทีเด็ดเพราะเขากับตำแหน่งปีกขวาก็ไม่ได้เล่นมาพอสมควรและเพราะเขาเล่นกับเมืองทองคือตรงกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าศิวกรเตตระกูลออกสตาร์ทก่อนแต่ถ้าเกิดปีกขวาไม่สมบูรณ์ หลายๆคนนะครับผมคิดว่ามาโน่โพกิ้งจะจับทิสตองโดไปยืนทิสตองโดเคยเล่นปีกขวาอยู่แล้วและทิสตองโดเล่นกับนฤบดินทร์ผมว่านี่อาจจะเป็นอีก choice ที่เซอร์ไพรส์แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับสำหรับทิสตองโดกับการไปยืนปีกขวาหากศิวกรเตตระกูลยังไม่สมบูรณ์นะครับในมุมมองของผมนะคือถ้าเอาสุประโชคมายืนน่ะผมว่าเสียของไว้หน่อยสุประโชคซ้ายเนี่ยดีสุดแล้ว ทิสตองโดรอดูนะครับไม่แน่เหมือนกันแต่ถ้าศิวกรฟิตผมว่าศิวกรเตตระกูลจะสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนแต่ถ้าศิวกรไม่ฟิตผมว่าทิสตองโดอาจจะได้ยืนปีกขวานะครับส่วนหน้าตัวเป้าผมว่ามาโน่โพกิ้งคงจะใช้งานพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก่อนเลยนะครับเพราะว่าพี่มุ้ยเล่นกับพี่อุ้มพี่เจได้แบบเนียนตาและประสานงานกันเนี่ยมองตารู้ใจต้องใช้พี่มุ้ยก่อนแหละผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งต้องใช้อย่างนั้นคือให้ตัวเก่าลงไปก่อนถ้าไม่ได้ค่อยส่งสุประชัยใจเด็ดลงมาเป็นโจ๊กเกอร์ super sub นะครับขณะที่หลายคนสอบถามแล้วมิกกี้ปฐมพลล่ะฟอร์มดีผมว่า มิกกี้ปฐมพลเนี่ยสำหรับผมนะเขาควรที่จะลงมาเป็นโจ๊กเกอร์เหมือนเกมแรกดีแล้วคือถ้าทีมชาติไทยส่งไพ่เด็ดลงมาหมดเลยเนี่ยและเกมมันตื้อเหมือนกับติมอร์เนี่ย ตัวสำรองที่เป็นทีเด็ดมันเหลือน้อยไงเพราะฉะนั้นผมมองว่าปฐมพลน่ะ ผมว่านะในมุมมองผมให้เขาลงมาเป็นโจ๊กเกอร์ครึ่งหลังคอยลากเลื้อยโดยมีความสดอยู่ผมว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่านะในมุมมองของผมนะครับนี่ก็เป็น11ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคาดการณ์ในเกมที่พบกับทางฝั่งของเมียนมานะครับแฟนๆใน channel ต้องซุยลองคาดการณ์กันมาได้ประตูฉัตรชัยคู่เซนเตอร์กฤษดาคู่กับทอมเบียแบ็กซ้ายธีรทรแบ็กขวานฤบดินทร์คู่กลางเป็นสารัตกับธนวัฒน์มิดฟิลด์ตัวรุกพี่เจชนาธิปซ้ายสุประโชคขวาศิวกรถ้าศิวกรไม่ฟิตเป็นทิสตองโด ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและอีกอย่างผมเชื่อว่าทีมชาติไทยนะเจอเมียนมาเราจะเห็นเกมรุกที่ไวขึ้นละกันเข้าทำที่มีมิติขึ้นเพราะมาโน่โพกิ้งก็ติวเข้มในเรื่องของเกมรุกทั้งหลากหลายอย่างเลยนะครับทั้งทำชิ่งไปยิงจังหวะ set piece หรือจังหวะการต่อบอลและอย่างการได้พี่อุ้มธีรทรพี่เจชนาธิปหรือน้องการธนวัฒน์มาเนี่ย นักเตะเหล่านี้เวลาเล่นร่วมกันเนี่ยเขาจะมีความเร็วเขาจะคิดเร็วทำเร็วและพี่มุ้ยเขาก็เล่นกับนักเตะอย่างพี่เจพี่อุ้มได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรุกทีมชาติไทยจะดูดีกว่านัดเจอเมียนมาก็รอติดตามแต่ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเมียนมาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ผมคิดว่าทีมชาติไทยเอาอยู่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่อย่าลืมให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับเจอกับเมียนมาย้ำอีกครั้งวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD นะครับอย่าลืมติดตามกันนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่ผมนำมาฝากกันครับจากนั้นมาดูเรื่องราวของอีกกลุ่มในชิงแชมป์อาเซียนหน่อยก็คือกลุ่มของเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียกัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวนะครับกลุ่มนี้สนุกมากเมื่อวานผมนั่งดูอยู่ทั้ง2คู่นะครับในคู่ที่มาเลเซียเอาชนะทางฝั่งสปป.ลาวไปด้วยสกอร์4-0 ซาฟาวีลาชิตนักเตะคนนี้เล่นดีมากซัดแฮตทริกนะครับเป็นตัวอันตรายเลยมีความเร็วยิงบอลคมนักเตะมาเลเซียคนนี้ให้จับตาดูดีๆนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่อินโดนีเซียเจอกับกัมพูชาและเป็นอินโดชนะ 4-2 ถ้าดูจากสกอร์เนี่ยหลายคนคิดว่าอินโดนีเซียคงจะเหนือกว่าแต่ถ้าดูรูปเกมจริงๆไม่เลยนะครับอินโดนีเซียมีความแข็งแกร่งนักเตะมีความเร็วพุ่งไปข้างหน้าดีและเกมรุกไม่ธรรมดายิงได้4ลูกนะครับแต่กัมพูชาทีมเนี้ยเคซึเกะฮอนดะทำทีมดีมากนะครับ มี pattern มีรูปแบบการเล่น มีระบบเข้าทำที่ชัดเจน บอล timing ดีมากสำหรับกัมพูชานะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องของประสบการณ์นักเตะกัมพูชายังสู้อินโดนีเซียไม่ได้ แต่กัมพูชาทีมนี้ให้จับตาดูดีไม่ธรรมดาอย่างที่ผมบอกนะครับ และยิงได้ 2 ประตูด้วย แต่อินโดนีเซียเนี่ยความแข็งแกร่งของร่างกายดูดีเลยนะครับ แต่เป็นเกมที่สนุกมาก คือ ในสายอีกสายเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นคู่ที่สูสีกันมากอะ่ะ เพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยเอาจริง ๆ ที่เขาวางเป้าจะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยไม่ใช่งานง่ายสำหรับเขาแล้วนะครับ พอเห็นคู่ต่อสู้อย่างมาเลเซียที่พร้อมมากอะ่ะ แล้วก็อินโดนีเซียที่ไม่ธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็นงานยากของเวียดนามไม่แน่ เวียดนามอาจจะจบเป็นที่ 2 ของกลุ่มได้ถ้าเกิดเขาพลาดนัดใดนัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่งานง่ายของเวียดนามเลยนะครับ ผมว่าเวียดนามชุดนี้เนี่ยความเก่าเขายังมีแต่เวลาไปเจอกับอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ย ทำเวียดนามเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าคุณภาพเวียดนามก็อาจจะเอานักเตะหรือทีมนี้อยู่เหมือนกัน ให้จับตาดูอีกสายให้ดีสนุกนะครับ ที่ผมไม่จับตาดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ารอบเนี่ย ผมว่าเราคงไม่พลาดที่จะเจอเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซีย 3 ทีมเนี่ยผมว่าเป็น 3 ทีมที่แย่งกันเข้ารอบ เพราะฉะนั้นเราต้องส่อง scout ฟอร์มของคู่แข่งด้วย ถือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันมากนะครับ และทุกทีมเนี่ยจะประมาทไม่ได้เลยอ่ะน่าดูครับเวลาเวียดนามเจอมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยว่าพวกเขาจะสามารถต่อกรได้แบบสุดขนาดไหน คือถ้าเวียดนามผ่านไปได้ก็ยังคงเป็นทีมเต็ง แต่ถ้าผ่านไม่ได้โอกาสร่วงรอบแรกก็มีเพราะมาเลเซียกับอินโดนีเซียไม่ธรรมดาอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องราวของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่จัดหนักจัดเต็มให้กับคุณผู้ชม ใน channel ต้องซุยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันแบบเต็มที่นะครับในวันที่ 11 ธันวาคมพบกับเมียนมา 1 ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD นักเตะทุกคนพร้อมทำเต็มที่มาโน่โพกิ้งมุ่งมั่นอย่างมาก แฟนบอลชาวไทยอย่างเราก็ต้องเชียร์แบบเต็มที่นะครับ คลิปนี้ไปก่อนอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ